โอ้ยติดไปเลยเนี่ย
บะเบงบะเบง กะเลงกะเลง
พี่ไทย
ไม่น่ารักเนาะ
ยังพี่ เสื้อพี่สาวสวย
นี่แบบเสียงกัน
พี่สาวเดี๋ยวพี่สาว
จ้าแขกเนี้ย ไปนะ ถ้าเรา
พี่ต้นนะ
พี่อันนี้ร้อนนะ
ทุกคนเสิร์ฟข้าวเลยที่เสิร์ฟข้าวฉันหาย
ของใครของเรา
ไปพี่ YIC
พี่กดเลยอ่ะ
9
ขอพี่ไทย
แค่บังเอิญเจอ
เอาพี่ไม่คุยของ สวัสดีค่ะ ตอนแรกก็ไม่คุย
เธอ
กด9
ฉัน
แล้วก็กดก็แปะแปะ
เอาใจไม่ต้องกลัว
ทำไมอะพี่ มันได้ยังสรุป
จะไม่ทำให้เธอ เหมือนเคยจะดูแล
ได้ปะเอาไม่เอากด
อันนี้ไม่รู้
กันไปหมดแล้ว
ใช่อันนี้ไม่มีคนบอกไว้
แล้วมันไหลออกมาลาวาเลย
ไม่ไหลหรอก
มันให้ปิด
พี่ไทย ถูกปะ
นอยเตี้ยเลยอ่ะ
ใส่ใหม่นะ
ไม่หรอ
เอาอีกเอาเลยพี่ ไม่พี่
เอาไม่ตาม
ใส่เสื้อสวยอ่ะ
พี่เตรียมมา
อยากเนี่ย ใครอะ
ใส่ ตัวตอนแดง ง่าย
พี่ดูหน้าหนูดิ กลมปะ
แค่บังเอิญมาเจอเธอ
ผมสั้นแค่นี้เองอ่ะ ไม่น่าตัดเลย
ไม่รู้ทำไม
เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่รู้
ทีม
พี่ ใช้ อุ้ย
นี่คืออะไร
ลูกชิ้นบวมออกมา
ต่อได้เหรอ
ก้อนโตเลย
ถูกแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวอุ่นมากเดี๋ยวคอลวก มันทำแล้วอ่ะนี่
อ๋อนมเมจิอร่อยกว่าครับ
ไปพี่
ใครเขียนบีเฟชิป
ใช่หนูกินคนเดียว เชื่อปะล่ะ
อ้าว พี่ต้นได้แล้วร้อนเวอร์
น้องทีมค่ะดูตุ่นนิด
ร้อนมาก
ไม่อะหนูว่ามันก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะสีพี่เบียร์ คนอื่นปกพี่เป็นจิ๊บปกมีแบบพี่เบียร์ปะ
ร้อนมากพี่ต้องใส่จานไป
พี่เป็นจิ๊บมีปกเหมือนพี่เบียร์ไหม อยากรู้ว่าของหนู
ใส่จานไปดึงจานมาแล้วใส่ไปด้วยกัน
ข้างหลังอะ
กินไง ไม่ได้โกร
หนูใส่สีเขียวแล้วดู
รักษาเสียงนะ
จ้ะ
โอ้ yeah too
วัยรุ่น
much so much very much จู่ๆฟ้าก็เป็นใจเปิดไฟห้องไหนก็เริ่มดูชัดแรกๆเอ้ยแรกๆก็ดูเหมือนกันพอดูอีกวันน่ารักใช่ไหมอ่ะ
มาก
love scene นางเอกเขาหลับว่าผู้กำกับ
ไม่ได้ว่าอะไร
สั่ง
คือว่านอนสองคนใช่ปะ
love scene นางเอก นาง
ไม่ผม
เขา
จริงเหรอ
ว่าหลับผู้กำกับผู้สั่ง
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่เบียร์ครับ
กำลังดีเลยอ่ะ
หนูหยิบแล้วพี่
Too much
ของหนูหยิบแล้ว
ร้องด่าเลย
อร่อยมาก
หากว่าฉันมี เวทมนต์
อะไรคะ เนี่ยเราเอาไว้ในคอดิพี่แล้วมันอุ่นมากเลยอ่ะ มันไม่พอ
ไม่จับมันไม่หลง
มันไม่เข้าแน่นอนมันแดกเกิน
ไม่รู้อ่ะของไทย ไม่รู้อ่ะ
ถ้าหากเธอร้องก็บอกฉันเธอเบื่อว่าหนักก็บอกกันถ้าหากเธอหนักแค่อยากจะเธอไม่เป็นไร เอาความอ่อนล้าให้กับฉันปล่อยความหวังตรงนั้นใจให้ฉัน
ได้เลย
อุ้ย
ตื่นเต้นมากพี่มันตื่นเต้นตอนที่พี่ประกวดเลย ไม่เหมือนกันเลย ไม่เหมือนเลยจริงๆคนละความรู้สึกเลย ร้องใช่
อ๋อพี่เผาใช่
กินด้วย
พี่เผาก็หายไปเลย
เธอ
ไม่ค่ะ
หายไปเลยอ่ะจริงพี่เผาหายไปเลย
เอาไปเถอะ
ไหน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 
พี่ถ่ายรูปกัน
โอ๊ยเอาใหม่ไหม
น้องเอิญยังไม่มาเลยอ่ะ
น้ำลายยืดเลย
นี่ของใครนี่
ของ เอาเลยเอาเลยของใครไม่รู้
กินได้มันกิน
ได้นะ
รอบก็ระเบิด
ข้าวเจ้าหมู ต่อ
สามอันมันจะไปอุ่น เฮ้ยพี่มันมีเยอะเลยนะเอาเลย
ป้าแบบต้องจูนอ่ะ
ยิ่งเช้าๆนี่ยิ่งมึนอ่ะ
พี่หนูไม่ไหวแล้วอ่ะคนหน้า พี่ทำไมต้องมองหน้าพี่อย่างนี้ มีอะไรค้างคาหรือเปล่า
ชงนะจ๊ะฉันชงนะจ๊ะ
เอาเลยจ้ะ ชงเลย
ชงเลย
นั่งกับเราชงเองดีกว่า พี่เต๋าหนาวไหมเมื่อคืนหนาวดิ แม่ขาวน้องไม่ได้ห่มผ้า
อันน่ะ อันน่ะ ออกตัวแรงนะเธอ
แต่ว่าผ้าห่มหายไป
ตื่นมาตอนเช้าหนาวจริง
พี่นอนเตียงนึงสองคนใช่ไหมเตียงเท่ากันเลย ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ แล้วเตียงมันแบบคือว่านอนพอดีมากอะแบบ ถ้ามันบิดมันก็จะแบบ
ต้องอยู่ท่าเดียว
พี่หนาวใครครับ
ท่า
กับพี่เอิง
อยากรู้เลยใครนอนกับพี่จอย
น้องแววไง อ๋ออยากรู้ใช่ไหมว่า อ๋อน้องแววนอนกับจอย
ยังไม่ได้ถามเลย
ไม่รู้
ก็เป็นคนธรรมดาไม่พิเศษ ก็เป็นคนที่เดินดิน
สวัสดีครับ
ยังคนทั่ว
ตายยากมากเลยมาแล้วอ่ะ
เปล่าเปิดรายการไม่ได้โปรด ฟังชอบ
เกินกว่าคน
เขาบอกว่าหลินเขาบอกว่าสระผมแล้วไม่ให้ใส่อะไรนะ
ครีมนวด
ให้เธอ
เยอะ
ก็เป็นเพียงคน
ใส่ไปแล้ว
หนึ่งไม่เลิศเลย
ใส่ไปแล้วอ่ะ
เพราะมันจะนุ่มเหรอ
มันจะลื่น
หนูใส่ทั้งขวด
ไม่ได้ใส่ไม่มีไม่ได้เอา
แต่มันก็แอบลื่น
ไม่ได้ดี
แอบลื่นแบบอย่างเงี้ย
เกิน
แต่ถ้าไม่ใส่เลยมันจะแบบไม่สามารถ
มีแค่ใจดวงเดียว ให้เธอ
ก็คือน้ำ
ก็เป็นเพียงคนคนหนึ่งไม่ลาดลา
เอาไปแล้วก็
แค่บังเอิญมาเจอเธอ แต่ไม่รู้ทำไมยังใกล้กัน
อะไรเมื่อกี้เขาจะเปิดรายการแล้ว
อ๋อเหรอ มีอะไรแล้วเนี่ยกินไม่ออกอ่ะ
ลูกชิ้นแซนด์วิช
เช้าไปยังไม่ตื่น
เออไม่ตื่นร้านออกเลยอ่ะ นี่เป็นรายการที่อยากรายการ เฮ้ยดูติดไวเลสกันไหมคะ พิธีกร คือวันนี้งง
หายอ่ะ
ซิลิโคน ซิลิโคน
คือหลิงก็ไม่ได้ใส่อะไรแล้วใส่
ไม่
ซีดหนึ่ง
มันประหลาดมากเลยนะ แปลก
ซิลิโคนเหรอ
เออไม่เหมือนคนอื่นอ่ะ มันแค่ครึ่งอ่ะเหมือนคิ้วอ่ะ สมมติว่า
ก็บอกพี่เอิงไงพี่เอิงก็เป็นแบบนั้นแบบพี่
อ๋ออย่างนั้นดีนะ อย่างนั้นมันจะแบบ
แบบที่เหมือนคิ้วอ่ะ
ใช่ป่ะ
คือมันจะไม่เห็นไง
แบบเนี้ย
คือมันจะไม่เห็นไง
ที่มีสองอย่างที่แบบเอ้ยหนูมีอันเดียวด้วย
ของหนูมาเป็นเต้าเลยจ้า
เออมาเป็นเต้าอ่ะดี
ข้าชาใส่ได้ยัง
เออ
เย้
เห็นยูกิเป็นแบบกลมๆอ่ะ
โอเคค่ะแต่พี่หญิงคงไม่ต้องใช้อ่ะ
เออพี่เป็น
อ๋อยังไม่ตื่น
วันก็หนาวไปนะครับ